ไหมพรม เบบี้ซิลค์ กับ โฟร์ ply soft ต่างกันยังไง เรามาหาคำตอบในคลิปนี้กันค่ะ ถ้าพูดถึงขนาดของเส้นไหมทั้งสองรุ่นนะคะ ก็จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกันนะคะ ใกล้เคียงกับไหม four ply ทั่วไปนะคะ ตัวนี้เป็น เบบี้ซิลค์ เนาะ ตัวนี้เป็น four ply ไหม four ply soft นะคะ เส้นมันจะตีเกลียวแน่นกว่านะคะ ตัวเส้นไหมย่อยๆในนี้จะมีอยู่สี่เส้นนะคะ ส่วน เบบี้ซิลค์ จะเส้นไหมจะตีเกลียวไม่แน่นเท่านะคะ จำนวนเส้นใยนะคะในนี้ของไหม เบบี้ซิลค์ จะมีอยู่ สิบหก เส้นค่ะ เป็นเส้นเล็กๆ ถ้าพูดถึงความเงา เบบี้ซิลค์ ก็จะมีความเงานะคะมากกว่า แล้วก็นุ่มกว่า โฟร์ ply soft ด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้มันก็จะเส้นไหมมันจะดูฟูฟุ้งกว่านะคะ ส่วน เบบี้ซิลค์ มันจะไม่ไม่ฟุ้งไม่มีเส้นขนเลยนะคะ เห็นไหมพอเราเทียบกัน เพราะฉะนั้นตัวของงานถักที่ออกมานะคะ โฟร์ ply soft มันก็จะดูฟูฟุ้งกว่านะคะ ส่วน เบบี้ซิลค์ ก็จะเห็นลายถักที่ชัดมากกว่า เพราะฉะนั้นก็จะขึ้นอยู่กับความชอบละว่าต้องการให้งานถักออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเป็นส่วนของความยาวนะคะ รุ่นนี้ทั้งสองรุ่นน้ำหนักจะเท่ากันก็คือหนึ่งร้อยกรัมเนาะ แต่ว่า โฟร์ ply soft มันจะมีความยาวที่มากกว่านะคะ หนึ่งม้วนอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ส่วน เบบี้ซิลค์ จะอยู่ที่ สองร้อย เมตรนะคะ ด้วยว่าตัวของเส้นไหมรุ่นนี้มันจะมีน้ำหนักมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาถักงานออกมาแล้ว เบบี้ซิลค์ มันจะมีน้ำหนักทิ้งตัวนะคะ ส่วน โฟร์ ply soft นะคะ น้ำหนักของเส้นไหมมันจะน้อยกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการงานถักที่ไม่อยากให้หนักมากก็แนะนำเป็น โฟร์ ply soft นะคะ ส่วนของเข็มโครเชต์ที่แนะนำนะคะ ถ้าเป็น โฟร์ ply soft ก็จะใช้ระหว่างเบอร์ สามทับศูนย์ ถึง ห้าทับศูนย์ นะคะ ส่วน เบบี้ซิลค์ ก็จะใหญ่ขึ้นมานิดนึง จะใช้เป็นเบอร์ สี่ทับศูนย์ กับ หกทับศูนย์ นะคะ เพราะว่า เบบี้ซิลค์ นะคะ เส้นมันตีเกลียวไม่แน่นมาก ก็เลยต้องใช้เข็มที่ใหญ่กว่าจะได้เกี่ยวไหมได้ง่ายขึ้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าห่มนะคะ ที่ถักด้วยไหม โฟร์ ply soft เนาะ งานก็จะออกมาแบบนี้นะคะ มีความฟุ้งฟูเล็กน้อยเนาะ แล้วก็ จะไม่ออกมาเงานะคะ ส่วน เบบี้ซิลค์ ก็จะออกมาแบบนี้ จะดูเงามากกว่านะคะ แล้วก็ความฟูความฟุ้งก็จะไม่มีนะคะ จะเห็นลายถักที่ชัดเลย น้ำหนักของผ้าห่มรุ่นนี้ก็จะมากกว่านะคะ ในการถักขนาดผ้าห่มที่เท่ากันเนาะ เบบี้ซิลค์ มันจะหนักมากกว่าเนาะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยว่าจะอยากใช้รุ่นไหนนะคะ ถ้าสนใจอยากจะลองใช้ไหมพรมทั้งสองรุ่นก็เข้าไปดูที่ช็อปของทางร้านได้เลยนะคะ